ตาแล้วเฮ้ย
นี่สมพ่อกูแค่บ่เศร้า ให้กูก่อนมาติ
ให้ก่อนเลย
เดี๋ยวกูทายก่อนมึงทาย
มึงไปนั่งแล้วกูจะเป็นใบ้นะ
โอ้ยแต่เป็นคนก็ยังบ่คืออยู่ยังสิเป็นใบ้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หยัง
มันหลายโพด เออ กูสิยับบอกกับมันเหลือหน่อย
แม่นบ่เนาะ บ่แม่นหาใช้เราหางบั้งไฟบ่เนาะ
เหยียบบาดเว้ย
10 วินาที เกมเริ่มครับ
เชียร์กัน
วะ อะไรมีสี่ขา
อะไรมีสี่ขา คนเล่นไพ่
อันบ่แม่น อะไรมีสี่ขา
ขี้เกียจ
แกก็ขี้เกียจ ตัวดำๆ มีสี่ขา
ตัวดำๆ มีสี่ขา ควาย ควาย ถืกบ่
เวลา
นั่น ถืกบ่
หมากินกากมึง
มาด่ากูเฮ็ดหยัง
กันด่าเลย บ่ด่ากูควายเฮ็ดหยัง
กูตอบว่าตัวดำๆ สี่ขาก็คือควาย
ตามึงบ่กล้าเนี่ย
อุ้ย สร้างเหรอ เออ มึงคือบ่เห็นง่วงให้กูจังซี่
ก็ว่าง่วงมึงก็ว่าแม่โคคือเก่าอะล่ะ
เห็นมาด่ากูถือโกง มึงเยาะเย้ยกูดิ
คนอย่ามาปึกมาหลายแท้ อะไรมีสี่ขาคนเล่นไพ่ โอ๊ย ถ้าบ้านดอนกอยบ้านกูเล่นแต่ละ 10 ขาพู้นเด้อ
เดี๋ยว มึงมาแต่ดอนกอยติ
กอยตัวนี้
เออ ฝากความไปหาแต่บ้านดอนกอยนะเด้อ
ว่าจังได๋
จ้างแหน่หมอลำจะเบิ่งแต่บ้านหมู่หลาย
บ่จ้าง จ้างบ่ได้บ้านกูแล้วนะ
ไปหยัง
มันฆ่ากันดี
ได้ยินว่าเขาสิจ้างอยู่ได้ล่ะ
ไปอยู่บ่
เออ
ขอบคุณเด้อ
มื้อพ่อมึงตายแม่
พอดีแหละมึงไปสัญญาต่อรถ
หยังอ่ะ
มื้อแม่มึงตาย
กูบ่เกี่ยวเด้อ
10 วินาที เกมเริ่มครับ
โอ๊ย ง่ายนิดเดียวสำหรับเธอ มันสมองอย่างมึงง่ายนิดเดียว เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในตัวคนเรา ขึ้นต้นด้วยคอควาย
คอควาย
ฟังฟัง ดำๆ ยาวๆ ปลายแหลมๆ มีขนด้วย
ที่ดำๆ ยาวๆ ปลายแหลมๆ ขึ้นต้นด้วยคอควาย มีขนด้วย กูฮู้จักแล้ว กูเคยอม กูเคยอมดูดู
ดำๆ ยาวๆ มีขนปลายแหลมๆ
ขึ้นต้นด้วยคอควาย
หมดเวลา
นั่น โฮ้ย
เสียกออกเลย อีกทีนี่ เอาดำๆ ยาวๆ
เอาบ่แม่น
โอ้ย บ้านแม่มึงอมคิ้วดิ นี่ปอบ
มาคุณยาย
ไปแม่
10 วินาทีครับ ยังไม่มีใครถูกเลย
มา มา มา
เออ
เอาให้มันชนะเขา
โอเค
ให้บ้านดอนกอยนั่น
ไอ้ชนะนะบอดเอ้ย
ภาษา
มา คำตอบมา
10 วินาที เริ่มครับ
มาเลย
อันนี้ง่ายกว่าเขาอีก มึงเบิ่งกูให้ดี
ว่ามา
เนี่ย
เครื่องบิน เครื่องบิน
เครื่องบินแม่มึงดีๆ กันเลย บ่แม่น เอาไหม
โอ้ เครื่องบินตก เครื่องบินตก
แม่มึงละตายผู้หนึ่งอยู่เลยฮะ มันบ่แม่นน้อยกว่าเครื่องบิน
น้อยกว่าเครื่องบินอ่ะ นก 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 นก
ถูกแล้ว ถูกแล้ว นี่ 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 นี่
นกหี
บ่แม่น เอาไว้ เอาไว้
นกบินขวบหี
บ่แม่น อีกนิดเดียว นิดเดี
หมดเวลา
โอ้ยปึกไอ้ปึกหัก
อีปอบแม่มึงเอ้ย
มันไม่ยาก
มึงเบิ่งดูหุ่น นกแต่แต่
นก
อันนี้ไม่ยัง
นก
อันนี้
แต่
อันนี้
แต่
มึงก็มาตอบนกแต่แต่
สี่ได้แต่หมองเดียวเนาะ
โอ้ยจะมาเจอแต่คนปึกเว้ย
โอ้ยอีหลอดมึงยังตอบคือเขาเด้อ
ตอบมาจากไหน
นกนกนกหีปะนะ โอ้ยกูอยากเห็นตัวมันมีความหีได้เนาะ โอ้ยปึกไอ้ปึกหัก
10 วินาทีเกมเริ่มครับ
โอ้ยหลอด เป็นอวัยวะในร่างกายมนุษย์ขึ้นต้นด้วยตอเต่า มีสองกีบ เละๆมีหูอยู่ตรงกลาง มีขนด้วย ตอบ
ตอบได้อยุติ
มีหูอยู่ตรงกลาง มีสองกีบแหล่ๆขึ้นต้นด้วยต่อเต่า
มันบ่น่าเกลียดติ กูตอบไม่ใช่
ตอบเลย
ตอบหมดเวลา ซ้อมนำหนามึง
มึงค่าอย่ามึงจะมาตอบพี่หลอดมึงสิตอบว่าจังไหนแต่
อุ้ย
อีจากไรใหญ่มึงเบิกรุ่นมันแมนบอ
มีผู้เดียวตอบถูก ผู้ใดอาจารย์แมนหน้าดากทอง
เชิญคุณยายครับเชิญคุณยาย
เพราะไปโอกาสมึงแค่นึง
ขอเทียเดียวนะ
แค่นึง
เออมึงเอาให้แม่นเด้อ
แม่นอยู่แล้วผมว่า
10 วินาที ถ้าตอบไม่ได้ให้บอกว่าผ่านนะครับ
จ้า
เกมเริ่มครับ
ตบมือดีๆนะ
อ่ะ วิเคราะห์
บอกมึงมีควายยังไงอ่านบ่
ถอยหลัง
คอยอ่านบ่ออกมันอ่าน
หมุนตัว
บ่
โอ้ยมันสิหมดเวลา
บ่ไปสะกด
ตกใจ
บ่
โอ้ย
อ่านบ่ออก
เอาผ่านผ่านผ่านเอาไป
ถูกต้องครับ
อุ้ย
มึงเป็นจังไหนไทยบ้านดอนกอยวัดอ่ะ กูตอบถูกอ่ะ
ฟุกซื่อๆเด้อ
โอ้
เอาทีมที่แพ้ไม่เป็นไรนะครับ เรามีรางวัลสมน้ำหน้าให้กับคุณ
เออ
สมนาคุณนะครับ เป็นหม้อรุ่นใหม่ล่าสุดที่เราสั่งตรงมาจากต่างประเทศ
หมอมาจากต่างประเทศ
สารพัดประโยชน์ครับ หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งได้
อีกเที่ยอีกเที่ย
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งได้
มาโอ้ยแต่หมอให้โดลิก
หมออนุเนกประสงค์
เอามาเออบอกหมอหนึ่งต้นนี่ มอด
ไม่ยังไม่ยังเออไม่ยัง
อีฉันบอกเขามอดไฟค่ะไม่ได้เอิญเบิ้ง
มึงก็เอิ้นมอดมอดกูก็แล่นด้วยอีปอบก็ได้
หม้อนี้ฝากเสร็จแล้วเอาไปส่งยายนุ้ยให้ด้วยนะครับ
เอานี่ก็ว่าห้ามกู
ส่วนทีมที่ชนะนะครับ เรามีแอร์เคลื่อนที่ให้
นั่น
นี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเช่นกันครับใช้โซลาร์เซลล์
เหมาะสำหรับอากาศร้อน
ใช่
กูจะไปให้ผัวกูเปิดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับผู้ที่ร่วมรายการทุกท่านนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ จากบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดรวยและทุกกระปุ๋ยรุ่ง